กินให้มึงก็ได้อะ
โอ้ยกินรอดมาว่าตายดอก
เอาหอมมึงก็สิกินล่ะ
เอ้ยกินแล้วกินแล้ว
กินรอดกินรอด
กูว่าอย่ากินถั่วหอม
แม่ แม่ทั้งอุบล ครั้งแรกของหนูด้วยนี่
โอ้ย ฝ่าพาปากมันแน่ๆเนาะ
มันสิคือบ่ล่ะ เอาซะเนาะเนาะ
ถ้าได้กินอยู่กูว่าเมาแล้วล่ะเบิ่งทรง
เออชิมชิมได้หน่อย
เอ้ย มีมึงจะว่าเบิร์ดปะเนี่ย
เบิดอีหลีฮะ
ตายแล้ว มันสิอยู่เป็นก้นในกูได้
ใส่มึงว่าสิบ่กิน
ดื้อดื้อดื้อมาละสู
เนียงเอาลูกพี่เนียงเอา
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย
ก็ได้แล้วบัดนี้ครับพี่
โอ้ย มาเมื่อยน้ำอีนี่แท้เนาะ
ไปไปก่อนที่มันเมาขับก็ดี
พี่น้องเขามีหลายหัวแต่ว่า
ไป เขตเอ็กตาสูเนี่ยไปลากข้อสุนี่หนีออกจากหอมจันให้เหลือมันผู้เดียวเข้าใจบ่
มึงไหวบ่มันรสชาติ
ส่วนเมื่อไกล
ครับ
นางเบื้องต้นทางลูกพี่
นั่งอยู่นี่
ถ้าหากว่าพอกับแม่กูมาเป้าส่งเสียงดังเข้าใจบ่
โอเคครับพี่
<laughs> รอโอกาสมาโดนแล้วสมใจคักแต่พอดี รอมาตั้งหลายปี ไอ้ได้เธอละข้าวนี่ หอมจันจ๊ะหอมจันจ๋า หอมจัน หอมจัน ได้ยินบอกว่าผู้ใดเอื่อนอยู่นี่แหม
เออ
หอม
อุ๊ยให้มาจับ
หอมจัน โอ้ยโยนขวดใส่กูดซะเนาะหามเลย หอม เป็นจังไดคือเมาคักเมาแน่แท้
คือเสียงคือไอ้ตะวันเถอะวะ
เป็นแม่ยาแม่ยิ่งจะได้จะกินเหล้าคักปะนี่เดี๋ยวนี้แหม่
เสียงคือไอ้ตะวันแท้แม่
เฮ้ยหันหน้ามาเบิ่งแหน่มาเป็นตะวันดอก
ไอ้ตะวัน
ตะวันจังไดเดี๋ยวนี้แหม่
ไอ้ตะวันกลับมาเมื่อใดนี่
เสียโอ้ย โอ้ยโอ้ย
กลับมาจากเกาหลีเมื่อใดออกจากคุกมาเมื่อใดไอ้คือมาส่งข่าวอยู่หอมหูเนี่ย
โอ้ยวันกับวันสนะ
ไอ้เขาว่าว่าหอมฉัน เขียนหอดไอ้
ไอ้ก็กินหอนหอมกันนั่นล่ะ
ไม่หอม หอมเกี่ยมเลยจังแบบ
โอ้ โอ้ยอยากให้อีหอมจันเมาจากสามชั่วโมงได้ไหม หอม ย้อนความกินหอมคิดถึงนี่หล่ะจังมาหานั่นนะ ไปตามแผนที่วางไว้ อดเด้อใจอย่าเต้นที โอกาสดีมาหอดแล้วสวมร้อยเข้าแบบง่ายได้ อ้ายก็คิดหอดน้องบ่มีสิ่งสิปนปานทรมานหัวใจคักอยากกอดเมียอยากเปียลาง
เขียดหอนหอมมาเดี๋ยวนี้
ห่างเมียไปนานแล้วส่วนว่าแอวบ่ได้ฮอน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 
กลับมาลำนี้คือเอวดีกว่าเก่าวะแม่
โอ้ย เขากระสอบมากกูมือเนาะ บักจอนฟ้อนบ่ได้หมนมันเที่ยวพ้นแต่น้ำลาย
อยากกอดอะไรคือยังนี่
อย่ากอดอีหลีบ่
อยากกอด
ว่าจังสันกอดไอ้ไว้แน่นๆสองแขนน้องอย่าวาง <laughs> ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ
แต่ในวันนี้
ยังใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางลักยังยาวไกล
เอ้ย
สายใหญ่ให้เราผูกพัน
เอามอน
จะ
สูสูเสียยรับเส้นใช่ไหม จากกันเรียนระบาด
เออ อ่ามึงไอ้มาขายผักส่งให้กับว่าไซ เป็นของกูก็คักละมือนี่สาวหอมจันเนี่ย เดี๋ยวถอดเสียซะก่อน กอดไอ้ไว้แน่นๆมือนี่แม่นวันมา ยับเข้าไปอีกจักหน่อยเนี่ย นอนหลับตาสะคำแพงนับคอยแข้งมาอาย
หายแต่วัน
หักเงี้ยลายขอหอมแก้มหอมจากปาก
หายก็หอมมาได้ได้
ไอ้บักไก่ พ่อกับแม่กูมาติ
เอาหมูเจ้าก็บ่เมื่อ
โอ้ยหามเอ้ยกูตกใจมันเว้ย มึงอย่าจาดเนี่ยกูตกใจเบิด กูกำลังสิเขาได้เขาเข็มนี่ไหม
ขอโทษครับลูกพี่เอาเลยเอาเลยมาเห็นมาเห็นมาเห็น
เอ๊ะแต่วันอยู่นี่
บ่ดึกฉันไว้
หากเมียไล่ขอหอมแก้มพอมีแห้งหายใจลง บักท่านไตบัดคอกง <laughs> มีอาการตอบรับแล้ว เวลาเธอเมานะ ช่างน่ารักเสียเหลือเกิน พี่นะชอบเวลาเธอเมา ชอบเวลาเธอหากมันดูมีเสน่ห์ มันดูแบบเธอบ่รู้เรื่องแบบเนี้ยพี่ภาคภูมิชอบเหลือเกิน หมักทั้งไตบัดคอกง มีอาการตอบรับแล้ว มันเตรียมพร้อมปาก เขียนตะแหล่จะได้มาขาวดีแต่นี่ ว่าเห็นหยังเจ้าของเมาหันหน้านี้ มีอาการตอบรับแล้วมันเตรียมพร้อมสิเหตุงานเอ มาจากปากกัน
สีกัน
โอ้
เอา
โอ้เย่โอ้เย่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
อะไรลูกพี่
นี่อยู่เฉยๆนี่มันเป็นการแสดงเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
หยุด ฮะฮะ
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
คือเหตุจังสี่โอ้ยลูกก็ได้
ภาค
ภูมิ
เสียงผู้ใดบักไก่
เสียงแม่จ้า
ว้าว แม่
แม่ใส่หอม
แม่คือมาเร็วแท้ภาคมาท่านได้เห็นอย่างจากยากจากแนวอยู่
หอมจ้า
เท้า
โอ้ย
เจ้าเบิ่งซอยคอยได้เป็นอย่าง
แม่ครับ
แม่
เป็นจังไดลูกหลา
ซอยหอมเนี่ย
ภาคขอโทษภาคว่าได้ตั้งใจ
เขาเบิ่งกีตาร์แล่หนูเบิ่งเนี่ย
ขนาดเบิ่งจากไก่ที่นี่ภาค
มาลูกมามา
อีหอมจันจะหายจะเมาเหล่าแล้วประคมขืนภาคพุ่มมันนี่แม่
โอ้ยอีหลีที่ภาค
ภาคพุ่มกำลังยืนขายผักอยู่ดีๆหอมจันน่ะจะได้สุขภาคพุ่มหลบลงมองนี้
ปังมังเลยจิลูก
ปู่ยี่ปู่ย่ำหนูนะแม่
ว้าย
แม่อย่าไปเสือนะแม่
เป็นจักสีบ่ได้ภาคพุ่มตุลพิชชอบเขา
ฮะ
แต่งเขาสนอแม่จะหาล้านภาคกระจะห้องเสีย
ว้า ยเต่าอันนี้
พ่อว่าละเท่า
เป็นจังได้กะสร้างแม่บ่ยอมต้องรับผิดชอบลูกสาวของแม่นะคะ
เอาจังสี่ อีกสองสามมือเสียภาคภูมิสิแห่ขบวนขันหมากไปสู้ขอลูกสาวของเจ้าพร้อมกับเลี้ยงรับเลี้ยงดูแลลูกสาวเจ้าพร้อมเข้าใจปะ
แม่ หอมมายอมดิแม่บ่เอา
เอาโลดลูกลาเอาโลด
แวบแวบ